ครับ
านเลย
ครับ
โดยที่ป้องกันเด็กจากผู้ใหญ่ที่มีความเสี่ยง
ครับ เพราะฉะนั้นยังต้องต้องคิดต่ออีกเยอะ ผมว่ายังนี่แค่เป็น spark idea ก็ต้องบอกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนเลยว่าที่เราชวน
คิดต่อ
อุ้ย
คุยกันเนี่ยยังไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นวิธี
อีกละ
แต่มันเป็นข้อเสนอที่ผมเชื่อว่ามันสามารถไปต่อยอดไอเดียได้จุดประกายความคิดให้กับคนอื่นได้ ก็เลยต้องถามพี่เบียร์ต่อครับว่ามองกลับมาที่ประเทศไทย อยากให้พี่เบียร์ช่วยคิดหน่อยนะครับ ลองโยนลูกระเบิดทางปัญญามาช่วยกันคิดหน่อย TDRI เขาโยนมาแล้วสำหรับสถานการณ์นี้นะครับ เปิดบางที่แล้วก็มี social distancing เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พยายามที่จะทดสอบด้วยว่าแบบไหนดีไม่ดีมีเปิดเปิดปิดปิดอันนี้คือทาง TDRI พยายามทำซึ่ง
ของแมทธิวสวย
ผมน่าจะเป็นที่แรก ๆ ที่เขาโยนมาในศบคในประเทศไทยเองผมเชื่อว่าสถานการณ์ต่างจากสถานการณ์ที่เราเราเราถ้าดูจากตัวเลขแล้วเราเชื่อตัวเลขที่รัฐบาลนำเสนอมาคือว่าเราค่อนข้างอยู่ในเทรนที่โอเคระดับหนึ่งเพียงแต่ว่าก็ยังไว้วางใจไม่ได้ในมุมของเราเองนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ทำการล็อกดาวน์
เสร็จแล้ว
full ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เก่งมากเล
ตอนนี้
ลาก
ย
แค่มีเคอร์ฟิวสี่ทุ่ม
ลงไป
เออ ลากลงลากลงเป็นไหมโอ้ลากลง
ครับจนไปถึงตีสี่เท่านั้น นอกเหนือเวลานั้นก็คือมี
ตรงมากเลย
แต่ว่าห้างร้านทุกอย่างปิดหมดนะครับทีนี้จบ 30 เมษาพี่เบียร์มีมุมมองหรือข้อเสนอยังไงบ้างครับสำหรับประเทศไทยใน
คือเอ่อคือในเคสของไทยเนี่ยที่ถามว่ายังมีอะไรอีกเยอะที่ที่ไม่รู้ในเชิงว่าตรวจไปเยอะขนาดไหนมีเคสที่ไม่ได้อยู่ใน confirm case เยอะขนาดไหนมีสถิติที่คนเสียชีวิต
เสร็จแล้ว เขียนตรงนี้
ที่ไม่ได้
โอ้โห
มาที่โรงพยาบาลมากน้อยขนาดไหนตรงนี้เนี่ยเราไม่ทราบเรามีสถิติของความเดือดร้อนมากน้อยขนาดไหนเพราะเรารู้ว่าคนที่ประสบหรือว่า
ไวมาก
suffer มากที่สุดเนี่ยจากจากเหตุการณ์นี้เนี่ยคือคนที่จน คนที่ไม่มี access to healthcare คนที่แบบอยากคือป่วยแต่ว่าไม่อยากไปหาคือก็อาจจะเสียชีวิตที่บ้าน ตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้เลยมันมีเยอะมากน้อยขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมพูดในเชิงเศรษฐศาสตร์ในสิ่งที่เราไม่รู้ เราเราต้องตั้งข้อสันนิษฐานเพราะว่ามันเป็น worst case scenario เราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกนโยบายว่าให้รองรับในสิ่งที่ สมมติว่ามันเป็นอะไรที่เลวร้ายที่สุด ว่ามีคนติดเนี่ยเยอะมากแล้ว แล้วเรากลับลองกลับมาดูนโยบายที่ที่เรามีอยู่ว่าโอเค ถ้าสมมติเราเราตั้ง assumption ตั้งข้อสันนิษฐานผมว่าสถิติเราเห็นเนี่ยมันเป็นสถิติที่ไม่สามารถเชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็นสถิติของรัฐบาลหรือสถิติของ confirm case ถ้ามันมีเคสมากมาย การเปิดหมด หรือการเปิดแค่บาง
โอ้ยอีกแล้ว
มันจะมีผลกระทบอะไรบ้างเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังกลับมาสิ่งที่พี่กับพี่พูดเมื่อกี้
เฮ้ย
สิ่งที่เราพอรู้ได้
แย่
แล้วเราดูมาจากหลายเคสไม่ใช่แค่เคส ในประเทศไทยเคสทั่วโลก เรามี Data ที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือว่าสถิติการเสียชีวิตของคนที่อายุน้อยเนี่ยมันเหมือนกันสถิติทุกประเทศ
อื้ออีกแล้ว
อะไรอีกแล้ว
ไม่ว่าคุณจะทำ test มาเยอะมากน้อยขนาดไหนคุณก็จะเจออย่างนี้มันก็จะไม่เปลี่ยน
ไหน
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราค่อนข้างจะชัวร์
โอ้โห สวยจังเลย
ลากลง
สวยไหมครับ
พี่ก็ค่อนข้าง conservative ถึงแม้จะ
ลากลง
สวยไหม
ออกนโยบายนี้มาค่อนข้าง controversial แต่ก็ยังค่อนข้าง conservative
สวยมากลูก
นิดหน่อยว่าเราก็ควรที่จะให้
สวยเนาะ
ออกนโยบายที่เราคิดว่าเราชัวร์มากที่สุด
เอ้า
ที่จะลดอัตราการเสีย
อีกแล้วจับมือให้หน่อยครับ
ไม่ต้องจับก็ได้ครับลูกเพราะว่าขีดลงลงมันขีดง่ายมากเลย
ไม่ได้อยากจะบอกไม่ได้บอกว่าที่ที่ทีมทีมงาน ไม่ดีหรืออะไร
ไม่เลอะ
โอเค
เพียงแต่ว่าเรายังไม่มี
ลบ ลบก่อน
ที่ยังไม่ค่อยรู้เยอะพอที่เมืองไทยมี
ขี้ไข่
มากน้อยขนาดแต่ถ้าสมมติเรา assume ว่ามี
ดูขี้ไข่
เย้
นั่นก็แสดงว่าสิ่งเราเห็นเนี่ยคือสถิติตรงนั้นจริงๆ
ไม่แย่หรอกเก่งมาก
แล้วมันก็จากจริงแบบสิ่งที่ทีมงานทำออกมาก็ผมคิดว่ามันน่าจะไม่ไม่มีอะไรที่น่าจะเสียหายมากแล้ว
พอยังล่ะ
แต่เพราะมันมี
พอก่อนก็ได้พัก
uncertainty สูงสิ่งที่เรา
พักก่อน
ไม่รู้เรื่องการคาดการณ์ได้สูง
จับมือให้หน่อย
มันเลยออกมา
พักก่อน
ไปทาง conservative อันนี้อันนี้ที่
เอา
liberal ไปอันนี้ไม่แน่ใจ
ครับก็ช่วยๆกัน
จับ ดีๆไม่กำหรอก
เชื่อว่า ไม่ว่าจะทำงานในเชิงไหน
กำมันเขียนไม่ได้
พันธุกรรม หรือจะเป็นเรื่องโรคระบาดวิทยา
อืม
หรือจะเป็นเชิง
เอา
เศรษฐกิจเองก็ตามก็ต้องมาช่วยกันคิดแหละ
หนีบอย่างนี้
วันนี้เราแค่แบบเปิดประเด็นนะครับแล้วก็ข้อเสนอนี้ถ้าใครได้ฟังมีส่วนเกี่ยวข้องในการวางนโยบายลองลองเอาไปสมคิดดูว่า
อืม เก่งจัง
ให้นโยบาย
อันนี้อีก
เลย เอาทำเองทำเอง
ไม่ทำเอง
ไม่ทำเองงั้นก็พอก่อนเบรก
เยอะ หรือว่า
เบรกก่อนหยุดก่อน
สถานการณ์
ไป หยุดทำก่อน พักผ่อน
ไม่พักก่อน
ไม่จับ
แต่ว่ามีโอกาสในการจะพุ่งไปอีก
ทำเอง ดูขี้ใครอยู่เนี่ย
ถ้าผมไม่ดี
ดู
แง่ของการเสียชีวิตของตัวเองเป็นผู้เสียชีวิตค่อนข้างเยอะ
เย่
ก็ผู้นำอย่างบอริสจอนสันก็ติด
สกปรกมากเลย ดูดิ
เย่
ล่าสุดก็
อะไรแย่
มีตำนานนะครับนักฟุตบอลอังกฤษก็ติดอีกนะครับคือมัน
แมทธิวเหรอแย่ แมทธิวแย่มากเลย
ผมไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่อังกฤษ
ตอนนี้คือ
เอาดินสอมาเก็บ เอาดินสอมาเก็บ
นี่ครับ
โอกาสที่คนจะออกมาแล้วที่ที่กลัวแบบว่าคนจะติดโควิดนะครับโอกาสมากคนก็ต้องที่แบบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานปีที่สอง
ไฟแดง
รู้สึก แล้วแต่ว่าเอิญมันโอกาสปีคนคนก็เลยจะออกมาโอกาสที่เชื้อออกนอกเนี่ย
ไฟแดงหยุด เงงแกงเงงเงงเงง น้ำเปล่า